เรื่องแทน ตอนผีเสื้อผู้นำทางและสหายขนฟู น้ำตกแห่งความหิวกระหาย แทนรู้สึกหิวและเหนื่อยเขาเดินไปที่น้ำตกและดื่มน้ำจนชื่นใจจากนั้นก็พยายามหาผลไม้กินเขาพบต้นไม้ที่มีผลสีแดงสดลูกเล็กๆอยู่แทนไม่แน่ใจว่ากินได้หรือไม่แต่ความหิวทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นเขาหยิบลูกหนึ่งมากัดแต่แล้วก็มีกระรอกตัวหนึ่งกระโดดลงมาฉกผลไม้นั้นไปจากมือเขาอย่างรวดเร็ว แทนแปลกใจแต่กระรอกตัวนั้นก็ไม่หนีไปไหนมันเอาผลไม้ที่คล้ายกันอีกผลมาให้แทน แล้วรีบกินผลแรกที่มันแย่งไปอย่างรวดเร็ว สหายขนฟูและเสียงประหลาด ทันใดนั้นผีเสื้อสีฟ้าตัวเดิมที่ทำให้เขาหลงทางก็บินกลับมามันบินวนรอบๆกระรอกตัวนั้นราวกับกำลังทักทายกันกระรอกตัวนั้นเหมือนจะพยักหน้าให้แทนเป็นเชิงบอกว่ากินได้แทนลองชิมผลไม้ลูกที่สองมันมีรสหวานอร่อยและทำให้เขามีเรี่ยวแรงขึ้นมาทันทีแทนเริ่มรู้สึกว่าสัตว์ป่าพวกนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดเขานั่งพักผ่อนอยู่กับเจ้ากระรอกและผีเสื้อตัวนั้นจนกระทั่งได้ยินเสียงคล้ายคนกำลังร้องไห้มาจากพุ่มไม้ใกล้ๆการค้นพบเด็กหญิงและปริศนาถัดไป แทนเดินเข้าไปดูในพุ่มไม้ด้วยความสงสัยและก็พบกับเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่เธอชื่อฟ้าอายุเท่าๆกับแทนและดูเหมือนจะหลงทางเหมือนกัน เธอเล่าว่าเธอเห็นผีเสื้อสีฟ้าตัวหนึ่งเช่นกันและไล่ตามมันมาจนหลงแทนบอกว่าผีเสื้อตัวนั้น ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหลงทางเช่นกันทั้งสองคนมองหน้ากันและรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติเกี่ยวกับผีเสื้อตัวนี้ในตอนที่พวกเขากำลังพูดคุยกันนั้นเจ้าผีเสื้อก็บินมาเกาะที่ไหล่ของฟ้าและกระรอกก็ปีนมาที่ไหล่ของแทน พวกมันดูเหมือนจะสื่อสารกันได้และก็บินนำหน้าไปเหมือนจะบอกให้พวกเขา ตามมา ตอนนี้แทนไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วและการผจญภัยของพวกเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ